กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199
ขยะกับกองเศษใบไม้ทับถมค่ะ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ก่อให้เกิดไฟไหม้ ทั้งจากการลุกติดอันเนื่องมาจากการทับถมของเศษใบไม้หรือว่ากองขยะ กับการทิ้งก้นบุหรี่ที่ไม่ดับ หรือว่าการจุดไฟเผากองขยะโดยที่ไม่ได้ดูแลจนทำให้เกิดไฟไหม้ เราจะแก้ไขปัญหานี้กันได้อย่างไรวันนี้ไปติดตามชมกันค่ะ
ไฟไหม้กองขยะหรือกองเศษใบไม้ทับถม เป็นอีกภัยหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งจากการกระทำของมนุษย์ได้แก่ การทิ้งก้นบุหรี่ หรือการจุดไฟเผาขยะ โดยไม่มีการควบคุมดูแล และเกิดขึ้นจากกองขยะที่มีการทับถมกันเป็นเวลานาน จนมีองค์ประกอบของการเกิดไฟไหม้ที่สมบูรณ์ คือมีขยะเป็นเชื้อเพลิง มีออกซิเจนในอากาศที่เพียงพอ และมีความร้อนที่เกิดจากแก๊ส หรือกระบวนการย่อยสลายขยะหรือเศษใบไม้ที่ทับถมในหลุมฝังกลบขยะ แล้วเกิดปฏิกิริยาลุกไหม้ด้วยตัวเอง ซึ่งไฟไหม้ทั้งสองสาเหตุนี้ จะทำให้เกิดการลุกลามไปเผาไหม้บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ในรัศมีที่ไฟสามารถลุกลามไปติดได้ค่ะ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.นอกจากการเตรียมความพร้อมในการดับไฟอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังสนับสนุนมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้กองขยะหรือเศษใบไม้ทับถม โดยมุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ชุมชน ตระหนักถึงภัยที่เกิดจากไฟไหม้ขยะลุกลาม และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาจากต้นเหตุค่ะ
หลักการง่ายๆก็คือเราจะต้องไม่จุดไฟเผาหญ้าเผาขยะนะครับ แล้วก็วิธีในการป้องกันในเบื้องต้นนั่นก็คือ เราต้องทำรั้วหรือว่าทำแนวกันไฟ ร่วมกันลดขยะที่ท่านทิ้งอยู่ภายในชุมชนนะครับ ครับสิ่งที่สำคัญ นะครับก็ต้องจัดเก็บวัสดุ ของไวไฟหรือว่าสิ่งไวไฟที่อยู่ภายในบ้านของท่านเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในเรื่องผู้ที่ไม่หวังดีนำขยะเป็นพิษนำมาทิ้งภายในชุมชนของท่าน
และในกรณีที่เกิดไฟไหม้ขยะหรือกองใบไม้ทับถมขนาดเล็ก ให้ช่วยกันดับไฟก่อนที่จะมีการลุกลาม หากดับไม่ได้หรือเกิดการลุกลามให้รีบแจ้ง 199 ดับเพลิงกทม จากนั้นให้เตรียมอพยพกลุ่มเสี่ยง คือผู้สูงอายุ เด็ก และผู้ป่วยไปยังที่ที่ปลอดภัยทันทีนะคะ
ร่วมกันดูแลและรักษาความปลอดภัยค่ะ ไม่ทำให้เกิดไฟไหม้ขยะหรือว่ากองเศษใบไม้ที่ทับถม รวมถึงร่วมกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ และรีบแจ้งทันทีที่เกิดไฟไหม้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199 รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร